สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวอย่างละเอียดแบบไม่มีมุมอ้อมค้อม พร้อมทั้งอัปเดตราคาสเปคและฟีเจอร์เด็ดๆที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชื่นชอบมอเตอร์ไซค์และไม่อยากพลาดข้อมูลใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ 2025 Honda PCX 125 รถสกูตเตอร์ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุดที่มีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น สำหรับปี 2025 Honda ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถสกูตเตอร์อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว PCX 125 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น เทคโนโลยีที่ทันสมัยและการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือการออกแบบภายนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถรุ่นใหญ่ในตระกูล PCX ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น พร้อมกับชุดแฟริงที่ออกแบบให้รับกับลมได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ โดยเฉพาะเมื่อขับด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีการปรับตำแหน่งเบาะนั่งให้เหมาะสมกับสรีระมากขึ้น ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านขุมพลัง 2025 Honda PCX 125 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ EST บวกขนาด 125 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นแต่ยังคงเน้นเรื่องการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานยูโร 5 ที่เข้มงวดมากขึ้นเครื่องยนต์ใหม่นี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ 12 แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและเดินทางระยะไกลอย่างคล่องตัว ระบบสตาร์ทแบบใหม่ ACG Starter ทำให้การสตาร์ทรถเงียบและนุ่มนวลมากขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Idling Stop ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง และสตาร์ทกลับทันทีเมื่อบิดคันเร่ง ซึ่งช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ V-Matic ให้การเปลี่ยนความเร็วที่นุ่มนวลและทันใจ ในด้านช่วงล่าง Honda ยังคงใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกที่ปรับเซตมาใหม่เพื่อให้การซับแรงกระแทกทำได้ดียิ่งขึ้น ขณะที่โช้คหลังแบบคู่ได้รับการปรับปรุงให้มีระยะยุบที่มากขึ้น เพื่อรองรับน้ำหนักของผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างมั่นคง ยางล้อหน้าขนาด 10 70-14 และล้อหลังขนาด 130 70-13 ให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม มาพร้อมล้ออัลลอยน้ำหนักเบาดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและดูทันสมัย ระบบเบรกของ PCX 125 ปี 2025 เป็นแบบดิสเบรกหน้าพร้อมระบบเบรก CBS หรือ Combined Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกไปทั้งล้อหน้าและหลังอย่างสมดุล ช่วยให้การหยุดรถปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นที่จำหน่ายในยุโรปและบางประเทศในเอเชีย จะมีเวอร์ชันที่มาพร้อมระบบเบรก ABS ให้เลือกอีกด้วยภายในของ PCX 125 รุ่นใหม่ก็ถูกออกแบบให้สะดวกสบายและหรูหราขึ้น มีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้1ใบพร้อมช่องเก็บของด้านหน้า และช่องชาร์จไฟแบบ USB Type C ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลเต็มระบบ แสดงข้อมูลครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทางระดับน้ำมันฟังก์ชันแจ้งเตือนและอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับขี่สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบ smart key ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน โดยไม่ต้องเสียบกุญแจเพียงพกรีโมทไว้ก็สามารถสตาร์ทรถหรือเปิดเบาะได้ทันที มีฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถในลานจอด ช่วยให้หารถได้ง่ายขึ้นซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่หาได้ยากในรถระดับ 125 cc สำหรับสีสันของ Honda PCX 125 ปี 2025 นั้นมีให้เลือกหลายเฉดสีเช่นสีขาวมุกสีดำด้านสีแดงเข้มเมทัลลิกและสีเทาซึ่งแต่ละสีถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัย สะดุดตาและเหมาะกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย จุดที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือราคาวางจำหน่ายโดยในตลาดยุโรป Honda ได้ประกาศราคาเริ่มต้นของ PCX 125 รุ่นปี 2025 ไว้ที่ประมาณ 3,899 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 150,000 บาท ทั้งนี้ราคาจำหน่ายจริงในประเทศไทยอาจอยู่ที่ประมาณ 86,000 ถึง 92,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก โดย Honda ประเทศไทยมักจะเปิดราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าในตลาดยุโรปพอสมควรและหากมีการประกอบภายในประเทศก็จะยิ่งช่วยลดต้นทุนและราคาขายให้จับต้องได้มากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีความประหยัดน้ำมันขี่ง่ายดูดีและมีเทคโนโลยีครบครัน Honda PCX 125 ปี 2025 ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความไว้วางใจในแบรนด์ Honda ที่มีเครือข่ายศูนย์บริการทั่วประเทศทำให้การดูแลรักษาในระยะยาวไม่เป็นภาระ และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงก็ไม่สูงเท่ารถยุโรปหรือแบรนด์พรีเมียมอื่นๆ จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือความนิยมของรุ่นนี้ในตลาดมือสอง เพราะ PCX เป็นรุ่นที่มีความนิยมสูงมากมีความทนทานสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่เกิดปัญหาจุกจิก และยังมีมูลค่าขายต่อที่ดีจึงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สำหรับคนที่ยังลังเลระหว่าง PCX กับรุ่นคู่แข่งในตลาด เช่น Yamaha NMAX หรือ Suzuki Burgman 125 ต้องยอมรับว่าแต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นของตัวเอง แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ ความสะดวกสบายในการใช้งานและเทคโนโลยีที่อัดแน่นในราคาไม่เกินแสน Honda PCX 125 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในใจของใครหลายคนอย่างไม่ต้องสงสัย และด้วยดีไซน์ที่ไม่ตกยุคบวกกับการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่ๆทำให้รุ่นนี้ยังคงสามารถแข่งขันใน